สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace ช่องที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวเจาะลึกสเปคเด็ดข่าวสารอัปเดตและราคาล่าสุดของรถยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าคุณรักรถเหมือนกับเราฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Ace เอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดอัปเดตรถรุ่นใหม่ก่อนใคร วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับรถกระบะที่มาแรงและได้รับความสนใจอย่างมากในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Toyota Hilux Dump รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งเป็นรถกระบะขับเคลื่อน สี่ ล้อที่มีดีไซน์ดุดันเท่มีเอกลักษณ์และมาพร้อมสมรรถนะอันแข็งแกร่งที่พร้อมลุยได้ทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบหรือออฟโรด Toyota Hilux Dump ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรุ่นที่แตกแขนงมาจากสายพันธุ์ Hilux ที่โด่งดังมายาวนานในตลาดรถกระบะเมืองไทย แต่ในเวอร์ชั่น Dump นี้ทางโตโยต้าได้เพิ่มความเป็นสไตล์ดิบ เท่แข็งแรงเข้าไปมากยิ่งขึ้นเจาะกลุ่มคนที่ชื่นชอบการแต่งรถแบบออฟโรด พร้อมลุยพร้อมลุคเท่ๆแบบไม่เหมือนใคร เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Toyota Hilux Dump รุ่นนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าใหม่แบบดำด้านขนาดใหญ่สไตล์เดียวกับรถออฟโรดสายโหดใช้โลโก้โตโยต้าตัวพิมพ์ใหญ่ตรงกลางแทนโลโก้แบบเดิม ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์พร้อม Daytime Running Light เสริมความดุดันแบบจัดเต็มกันชนหน้าดีไซน์ใหม่แบบเสริมเหล็ก แข็งแรงรองรับการชนหรือการลุยได้อย่างเต็มที่ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ใหม่มีลวดลายภายในที่คล้ายกับลายลูกศร เพิ่มความสปอร์ตและทันสมัยบันไดข้างแบบเหล็กดำสนิทลุคออฟโรดล้อแม็กอัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว สีดำด้านพร้อมยางออลเทอเรนที่สามารถวิ่งได้ทั้งถนนเรียบและเส้นทางทุรกันดาร บอดี้ของตัวรถยกสูงกว่ารุ่นปกติ มาพร้อมซุ้มล้อขนาดใหญ่เสริมด้วยโป่งล้อแบบยึดน็อตจริงให้ดูมีความดุดันแบบรถแต่งสายลุย บนกระบะด้านหลังยังติดตั้งโรบาร์เหล็กแบบพิเศษ เพื่อความแข็งแรงและเพิ่มสไตล์แบบรถโชว์อีกด้วย ภายในห้องโดยสารของ Toyota Hilux Dump ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงความสปอร์ตแบบดิบๆ ไม่เน้นหรูหราแต่ให้ความรู้สึกพร้อมลุย เบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์แบบกันน้ำ โทนสีดำทั้งคันพร้อมเดินด้ายสีแดงตัดเพิ่มความสปอร์ต พวงมาลัยหุ้มหนังทรงสปอร์ตมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ หน้าจอกลางเป็นแบบสัมผัสขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมกล้องมองหลังที่ความคมชัดระดับ เอช ดี เครื่องเสียงจาก เจ บี แอล หก ลำโพงให้เสียงกระหึ่มเหมาะกับการขับทางไกล เครื่องปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติแยกฝั่งซ้ายขวา พร้อมช่องแอร์หลังสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ซึ่งหาได้ยากในรถกระบะทั่วไปช่องเสียบ ยู เอส บี ซี และที่ชาร์จไร้สายก็ติดตั้งมาให้ครบทุกความต้องการในยุคดิจิทัล พูดถึงขุมพลังกันบ้างครับ Toyota Hilux Dumb ปี สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี แบบพาร์ทไทม์พร้อมระบบบล็อกเฟืองท้าย ระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและโช้คอัพแก๊ส ด้านหลังเป็นแหนบซ้อนพร้อมโช้คอัพขนาดใหญ่พิเศษที่ปรับเซตมาสำหรับการใช้งานแบบออฟโรดโดยเฉพาะ ซึ่งทำให้ตัวรถสามารถรับแรงกระแทกจากพื้นถนนขรุขระได้เป็นอย่างดี Hilux Dump ยังมาพร้อมระบบช่วยเหลือในการขับขี่ที่ครบครัน เช่นระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาด แดกรวมถึงถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่งรอบคัน อีกจุดเด่นหนึ่งของรุ่นนี้คือการตกแต่งภายในและภายนอกที่ทางโรงงานเตรียมมาให้แบบจัดเต็ม ไม่ต้องแต่งเพิ่มให้ยุ่งยากเหมาะกับคนที่ต้องการรถพร้อมลุยแบบทันที ไม่ว่าจะเอาไปใช้เดินทางไกลขึ้นเขาลงห้วยลุยน้ำหรือลากพ่วงก็สามารถทำได้อย่างมั่นใจ Toyota Hilux Dump ปี สองพันยี่สิบห้า ยังรองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆได้อีกมากมายไม่ว่าจะเป็นแร็คหลังคาไฟสปอตไลท์ชุดวินล้อขนาดใหญ่ยิ่งขึ้น หรือแม้กระทั่งชุดยกช่วงล่างแบบจัดเต็มจาก ที อาร์ ดี ก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้โดยที่ไม่เสียประกันจากศูนย์บริการ สำหรับเรื่องของราคานั้น Toyota Hilux Dump สองพันยี่สิบห้า วางจำหน่ายในประเทศไทยด้วยราคาประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับทั้งในแง่ของดีไซน์ สมรรถนะและอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้แบบครบๆ นอกจากนี้ Toyota ยังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้จองในช่วงเปิดตัวไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ดาวต่ำเริ่มต้นเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเลือกผ่อนสบายๆนานถึง แปดสิบสี่ เดือนพร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งและบัตรของขวัญมูลค่ากว่า สองหมื่น บาทเรียกได้ว่าเป็นดีลที่น่าสนใจอย่างมากสำหรับใครที่กำลังมองหากระบะสายลุยคันใหม่ในปีนี้ และสำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมคันจริงและทดลองขับได้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ โดยเฉพาะสายแต่งสายเที่ยวสายลุยไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง สรุปแล้ว Toyota Hilux Dump ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถกระบะ สี่คูณสี่ ที่ออกแบบมาเพื่อคนรักออฟโรดอย่างแท้จริง ด้วยรูปลักษณ์ที่ดุดันการตกแต่งที่จัดเต็มจากโรงงานสมรรถนะที่ไว้ใจได้ และราคาที่เหมาะสมกับคุณภาพที่ได้รับ ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Ace เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆอีกมากมายที่เราจะนำมาให้ชมกันนะครับ หากมีคำถามหรืออยากให้เราทำรีวิวรถรุ่นไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างได้เลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ